ณ ชายขอบของหมู่บ้านเล็กๆที่ถูกลืมเลือนด้วยกาลเวลา ในกระท่อมไม้เก่าซอมซ่อที่หลังคาแทบจะปลิวไปตามแรงลมทุกครั้งที่พายุมาเยือน ยายอิ่มหญิงชราผู้มีริ้วรอยแห่งความเหนื่อยยากกรีดลึกบนใบหน้า แต่ดวงตายังคงทอประกายแห่งความรักและความทรหด ได้ใช้ชีวิตอยู่กับหลานน้อยๆทั้งสี่ชีวิต ดวงใจทั้งสี่ดวงที่พ่อแม่ของพวกเขาได้ฝากฝังไว้กับยาย ก่อนจะลาลับจากโลกนี้ไปอย่างไม่มีวันกลับ ทุกวันของยายอิ่มเริ่มต้นก่อนฟ้าสาง และจบลงเมื่อเรี่ยวแรงแทบจะไม่เหลือ สองมือที่หยาบกร้านของยายทำงานสารพัดทั้งรับจ้างเก็บผัก หรือทำขนมเล็กๆน้อยๆ เพื่อแลกกับเศษเงินมาจุนเจือปากท้องของหลานๆ ให้พวกเขาได้มีข้าวกินมีเสื้อผ้าพอให้ความอบอุ่น แม้จะไม่เคยได้ใหม่เหมือนใครเขา ความรักของยายคือเกราะกำบังเดียวที่พวกเขามี ในโลกที่ดูเหมือนจะโหดร้ายและไม่เคยปราณีใคร ชีวิตของพวกเขาอาจดูเหมือนวงเวียนอยู่กับความขัดสนและความลำบาก ไม่ต่างจากอีกหลายชีวิตในมุมมืดของสังคม แต่ทว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ผูกรัดครอบครัวเล็กๆนี้ไว้ด้วยกันอย่างเหนียวแน่นยิ่งกว่าสายเลือด มันคือความจริงบางอย่าง ความจริงที่ฝังรากลึกอยู่ในความทรงจำของยายอิ่ม และค่อยๆหยั่งรากลงในสำนึกของหลานทั้งสี่ เมื่อพวกเขาเติบโตพอจะเข้าใจ ความจริงที่แม้กาลเวลาจะผ่านไปนานเท่าใด ก็ไม่เคยมีใครในครอบครัวนี้ลืมเลือนมันได้ลง ความจริงนั้นคืออะไร เป็นบาดแผลเป็นความลับหรือเป็นปาฏิหาริย์ มีเพียงพวกเขาเท่านั้นที่รู้ และเรื่องราวของยายคนเดียวกับหลานสี่ เชิญรับชมรับฟังในคลิปเต็มกันได้นะคะ ยายอิ่มและหลานหลาน สะท้อนความรักยิ่งใหญ่และความผูกพันที่ไม่จางหาย สอนให้เรารู้ว่าความรักความดีและสายใยในครอบครัวนั้นล้ำค่า และจะนำพาสิ่งดีๆกลับมาให้เราเสมอค่ะ ท่านรู้สึกอย่างไรกับเรื่องนี้ หรือมีประสบการณ์ความรักในครอบครัว พลังแห่งความดีที่อยากแบ่งปัน คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะ หากชื่นชอบเรื่องราวที่ให้ข้อคิดดีๆแบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ